สวัสดีครับเพื่อนๆ แอดมินบอมนะครับ วันนี้แอดก็ มีสูตรมาแบ่งปันอีกแล้วนะครับ เป็นสูตร ฟันเลขเด่นอีกแล้วนะครับ ก็สูตรนี้จะเป็นสูตรที่คำนวณค่อนข้างง่ายนะครับผมก็ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มคำนวณผลรอบที่ หาผลรอบที่หนึ่งร้อยสิบนะครับ โดยที่เราจะใช้ผลรอบที่ หนึ่งร้อยเก้านะครับ สูตรที่เราจะใช้นะครับก็ เราจะใช้ หลักสิบบนนะครับ แล้วก็หลักสิบล่างนะครับ เอาเอาสองตัวนี้นะครับมาบวกกัน ก็คือเราจะใช้ สี่บวก เก้า สี่บวกเก้าเท่ากับ สิบสามนะครับ แล้วก็เราจะเอาไปบวก เลขคงที่นะครับ เลขคงที่ของเรา เลขคงที่ของเราก็คือ สี่นะครับ เราก็เอาเอาอันนี้มาบวกกัน ก็เป็นสิบ สิบเจ็ด แล้วเราก็จะนับเพิ่มไปอีกหนึ่ง เราเราได้เจ็ดตัวแรกมาแล้ว แล้วเราก็นับเพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งเป็นสิบแปดนะ เอ้ยเป็นเป็นสิบแปดนะครับ เลขที่เราจะเอามาวางนะครับ รอบที่ หนึ่งร้อย สิบ ก็คือ เจ็ด กับแปดนะครับ ก็ ผลที่ออกนะครับ สองแปดศูนย์ ล่างแปดสี่ รอบนี้ เด้ง รอบต่อไปนะครับ ก็ คำนวณเหมือนเดิมนะครับ ใช้หลัก สิบบนกับหลักสิบล่างนะครับ บวกกัน แล้วก็นับนับเลขคงที่ เราจะเขียนเลขคงที่ไว้นะครับ คงที่ สี่ ต่อไปก็คือ แปดบวกแปด แปดบวกแปด เท่ากับสิบหก ได้หกแล้วนะครับ แล้วก็ เอ้ย ได้หกแล้วก็บวกกับอีก สี่ เท่ากับ ยี่สิบ ยี่สิบบวกอีกหนึ่ง ก็คือนับทบหนึ่ง เราก็จะวาง ยี่สิบกับยี่สิบเอ็ดนะครับ รอบนี้วางศูนย์กับหนึ่ง เป็น สาม สอง สาม ล่างหนึ่งเก้า รอบนี้ศูนย์กับหนึ่ง มาหนึ่งมาล่างนะครับ รอบต่อไปหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสอง นี่เราก็ ใช้สองตัวนี้บวกกัน บวก สามบวกสอง เอ้ย สอง สองบวก หนึ่งเท่ากับสาม บวก บวก อ่า บวกสี่คงที่นะครับ บวกเลขนี้ เท่ากับ เจ็ด เจ็ดบวกกับอีกหนึ่งก็เป็น แปด ก็วางเจ็ดกับแปด รอบนี้ออกสี่ สองศูนย์ ล่างศูนย์สอง รอบนี้ไม่เข้านะครับ รอบนี้ สองบวกศูนย์เท่ากับสอง บวกอีกสามเป็นห้า ก็วางห้ากับหก ห้ากับหก รอบนี้ออกเจ็ด เจ็ดเจ็ดสองล่างศูนย์ สาม หลุดนะครับ ก็ลองก่อนที่จะไปเล่นนะครับ ก็เทสดูสูตรกันก่อนนะครับ ว่า สูตรที่แอดให้ไปนี่มันเข้าดีหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เจ็ดบวกศูนย์ เจ็ดบวกศูนย์เท่ากับเจ็ด นับเพิ่มไป นับเพิ่มไปอีกสี่ตัวก็เป็น อ่า สิบเอ็ด สิบเอ็ดวาง สิบเอ็ดก็คือวางหนึ่ง แล้วก็นับเพิ่มอีกหนึ่งก็เป็นสิบสอง สิบสองนี่เท่ากับ ก็ผลที่ออก สอง สอง สี่ ล่างเก้า สาม รอบนี้ เด้งอีกแล้วนะครับ เอ้ย รอบนี้ไม่เด้งครับ ขออภัย เรามีสองมาตัวเดียวนะครับ ต่อไปก็ หนึ่งหนึ่งห้า ล่าง ล่างคือเก้า เก้าบวกสองเท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดนับเพิ่มไปอีกหนึ่งก็เป็น เอ้ย นับเพิ่มไปอีกสี่ก็เป็นสิบห้า วาง ห้ากับหก รอบนี้ เก้าหกศูนย์ ล่างห้าแปด รอบนี้เด้งจริงๆครับ เด้ง เด้งบนล่าง ห้ากับหกมา หนึ่งหนึ่งหก ก็เอาห้ากับหกบวกกัน ก็เป็นสิบเอ็ด นับเพิ่มขึ้นไปก็เป็นสิบห้า วางห้ากับหกอีกแล้ว ห้ากับหก รอบนี้ผลออก สาม หก หนึ่ง ล่างห้า เอ้ย สาม หก หนึ่ง ล่างเก้า หนึ่ง มีหกไปบนนะครับ ต่อไปรอบที่ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เอาเก้าบวกหก เก้าบวกหก เท่ากับ สิบห้า สิบห้า ห้าบวกอีก อีกสี่ เท่ากับเก้า ก็วางเก้ากับศูนย์ รอบนี้ก็จะได้ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ล่าง เก้า สอง รอบนี้เก้ามา เก้ามาล่างนะครับ ต่อไปรอบหนึ่งหนึ่งแปดนะครับ ก็ เจ็ดบวก เจ็ดบวกเก้า เจ็ดบวกเก้าเท่ากับสิบหก สิบหกก็นับเพิ่มอีกสี่ ก็เท่ากับสิบ ก็วาง ศูนย์กับหนึ่ง รอบหนึ่งหนึ่งแปด ออก ห้า ห้า เจ็ด ล่าง เก้า สอง เอ้ย หนึ่งหนึ่งแปด หนึ่งแปด ล่าง แปด หนึ่ง ขออภัยครับ อันนี้หนึ่งมาล่างนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้แอดก็ขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สมาชิกคนไหนที่อยากได้สูตรฟันเลขเด่นนะครับ ก็สามารถเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ส่วนเลขเจาะเดี๋ยว อี พี ถัดไปเดี๋ยวแอดจะพาเจาะด้วยนะครับ เดี๋ยวแอดจะพาเจาะประมาณสักห้าชุดนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้แอดขอตัวไปวางเลขก่อนนะครับ ก็สวัสดีครับทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดีครับผม